ดงดินแดง แดนดินดี มากมีพืชผล ชุมชนเข้มแข็ง แหล่งน้ำห้วยตะมาย หลากหลายวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
นายเข็มทอง ศรสุข หมอดินอาสาประจำตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพ.ศ. 2532 เมื่อปลดประจำการจากการเป็นทหาร ได้กลับมาช่วยพ่อแม่ทำนา อยู่บ้านนาตาล ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ปีพ.ศ. 2535 ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านสันติสุข ตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ทำการเกษตร โดยปลูกข้าวโพดหวาน รายได้ไม่แน่นอน จึงปรับเปลี่ยนมาปลูกมะม่วง แบบชาวบ้านทั่วๆไป และมีการใช้สารเคมีมาก ทำให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ จึงมีคนแนะนำให้ไปปรึกษาหมอดิน ถ้าอยากรู้เรื่องดินเรื่องน้ำ ปีพ.ศ. 2555 จึงได้สมัครเป็นหมอดินอาสา ได้นำความรู้มาพัฒนา จึงได้เกิดเป็นสวนเข็มทองคำณวันนี้ หมอดินเข็มทอง ศรสุข มีหลักแนวคิดในการทำการเกษตรที่ว่า ผู้นำทำก่อน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำรงชีวิต
สวัสดีครับ ผมนายเข็มทอง ศรสุข อายุ 56 ปี เป็นหมอดินอาสาประจำตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ในการทำการเกษตรของผมมีเนื้อที่ทั้งหมด 9 ไร่ เป็นพื้นที่เอกสารสิทธิ์สปก 4-01 ที่อยู่ในกลุ่มดินชุดที่ 29 ชุดดินโชคชัย เกิดจากการผุพังสลายตัวของหินบะซ้อ ลักษณะดินเป็นดินเหนียวปนทราย สีน้ำตาลปนแดงเข้มมาก ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ มีกรดจัด แต่ก่อนผมปลูกมะม่วงอย่างเดียว ผลผลิตต่ำ ทำให้ไม่คุ้มทุน หลังจากที่ผมเป็นหมอดินอาสา และได้รับองค์ความรู้จากสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษมาทำการปรับปรุงบำรุงดิน และนำองค์ความรู้มาพัฒนาในสวนของผม ทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกพืช ผมได้เก็บตัวอย่างดินส่งไปให้สถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษวิเคราะห์ ผลตรวจวิเคราะห์ที่ได้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีธาตุอาหาร NPK เพิ่มมากขึ้น ความเป็นกรดด่างอยู่ในระดับที่เหมาะสมในการปลูกพืช ผลผลิตเพิ่มขึ้นทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผมและครอบครัวดีขึ้นครับ ในส่วนของปุ๋ยเคมีและสารเคมี ผมไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2562 พื้นที่ทั้งหมดจำนวน 11 ไร่ บริจาคให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 2 ไร่ อีก 9 ไร่แบ่งตามสัดส่วนดังนี้ ที่พักอาศัย 100 ตารางวา หอคอยคาเฟ่ 50 ตารางวา ศาลาเรียนรู้ 100 ตารางวา สระน้ำ 50 ตารางวา ต้นทุเรียน 190 ต้น เงาะ 15 ต้น มังคุด 16 ต้น สะตอ 6 ต้น ในส่วนของแอปพลิเคชันของกรมพัฒนาที่ดิน ผมใช้แอปน้องดินดี ใช้งานง่าย ซึ่งได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง ในปี พ.ศ. 2567 ผมได้รับรางวัลเกษตรกรผู้ใช้บัตรดินดีดีเด่น รางวัลชนะเลิศระดับเขต สามารถเข้าใช้ข้อมูลดิน สืบค้นข้อมูลในแปลง และนำมาปรับในแปลงจนได้ผลเป็นที่ประจักษ์ สามารถสืบค้นคลังข้อมูลดินต่างๆ ทราบลักษณะดินของตนเอง รายแปลง พร้อมทั้งคำแนะนำการปรับปรุงดินและการแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ผ่านเครือข่ายผู้ใช้บัตรดินดี พร้อมรับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร เช่นหญ้าแฝก ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พดต่างๆ วัสดุปูนเพื่อการเกษตร เข้าดูข้อมูลคลิปหมอดินอาสาดีเด่นด้านต่างๆ เพื่อเรียนรู้เทคนิควิธีการทำการเกษตร การแก้ไขปัญหาดินด้านต่างๆ อีกทั้งค้นหาข้อมูลเว็บไซต์การผลิตทุเรียน การดูแลรักษา ผลผลิตในสวนมีทั้งขายหน้าสวนโดยตรง และขายตลาดออนไลน์ มีผู้สนใจสั่งจองตลอดทั้งปี รายได้ก่อนมาเป็นหมอดินอาสา 115,000 บาท หลังจากที่เข้ามาเป็นหมอดินอาสาแล้ว มีการนำผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดิน มาปรับใช้ในสวน มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 498,000 บาท
และได้รับการคัดเลือกให้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกษตร อินทรีย์ภูเงิน PGS มีผู้มาเยี่ยมชมและศึกษาดูงานมากกว่า 500 ราย ทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด ได้แก่ นักเรียน นักศึกษา จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองพระ อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ต้อนรับกองวิจัยและพัฒนาการจัดการที่ดิน กรมพัฒนาที่ดิน ต้อนรับคณะประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลภูเงิน และผู้มาศึกษาดูงานในชุมชนและต่างอำเภอในจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมทั้งเป็นวิทยากรบรรยายความรู้ ด้านการทำสวนอินทรีย์ ด้านการปลูกทุเรียน วิธีการดูแลรักษา อีกทั้งประยุกต์การใช้ผลิตภัณฑ์พอดต่างๆ ของกรมพัฒนาที่ดิน เผยแพร่งานการพัฒนาที่ดิน แก่ผู้ทำการเกษตรต่อไป ได้เป็นประธานกลุ่มผู้ผลิตทุเรียนคุณภาพ จำนวน 2 กลุ่ม 1. กลุ่มอินทรีย์ภูเงิน PGS สมาชิก 12 ราย 2. กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนภูเขาไฟตำบลภูเงิน สมาชิก 54 ราย โดยมีการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์พอดต่างๆ การช่วยงานสังคม มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. จิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์อนุสาวรีย์พญาดำรงราชานุภาพ อำเภอกันทรลักษ์ 2. ผู้นำทางศาสนาของชาวตำบลภูเงิน 3. เป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเขตแดนในชุมชน 4. บริจาคที่ดินเพื่อมอบให้เป็นที่ตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกับหน่วยงานสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษ รวมกลุ่มจัดตั้งกลุ่มเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 จนถึงปัจจุบัน ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติได้รับการฟื้นฟู และเกิดความยั่งยืนในการทำการเกษตรที่รักษาคุณภาพ และสิ่งแวดล้อมต่อไป โดยนำเปลือกทุเรียนมาใช้ในการหมักจะเห็นว่าได้ปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพดี และสามารถแก้ปัญหาเปลือกทุเรียนล้น ไม่มีที่กำจัดในเทศกาลต่างๆของจังหวัดของอำเภอมากกว่า 100 ตันต่อปี และได้นำมาใส่ในแปลงทุเรียน ทดแทนการใส่ปุ๋ยเคมี ผลสำเร็จในการดำเนินงานหมอดินอาสา 1. ดินดีมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้น ผลผลิตเพิ่มขึ้น เกิดรายได้นำมาปรับปรุงสวนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ 2. ได้รับการยอมรับในระดับชุมชน ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ในการประกอบอาชีพเจ้าของสวนทุเรียนอินทรีย์ที่มีคุณภาพ และมีการนำเทคโนโลยีความรู้ด้านดินมาใช้ประโยชน์ เกิดการตรวจวิเคราะห์ดินแก่เกษตรกรในชุมชน ลดรายจ่ายในการลงทุนได้ในระดับจังหวัด 3. มีความพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต จำหน่าย แจกจ่าย และทำบุญเป็นประจำสม่ำเสมอ 4. เกิดชุมชนน่าอยู่ ชุมชนปลอดภัย ชุมชนที่มีความโอบอ้อมอารี 5. มีความภาคภูมิใจต่อตนเองและชุมชน ในการเผยแพร่งานด้านการพัฒนาที่ดิน
ขอขอบคุณสถานีพัฒนาที่ดินศรีสะเกษที่รับผมเป็นหมอดินอาสา ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผลผลิตดี ชีวีปลอดภัย ขอขอบพระคุณครับ